ป่าน เอาวันที่ ใน delivery date เทียบกับเวอร์ชันได้ปะ
สวย
เพราะว่า 2014 มันไม่ได้ active ถูกป่ะเพราะเราเขียนไว้ว่าถ้ามันเป็นบล็อกก็จะไม่เอามาถูกป่ะ
อืม
เออ นั้น เอา last active ก็ได้เพื่อน แล้วเดี๋ยวกู
เฮ้ย
วิธีการแก้ อ่า เออ เอา last
อ๋อมันเจ็บไอ้แผลเก่านั่นแหละที่มันไปเล่นโอลิมปิกมาอะไรมา
ข้อเท้าเหรอ
แถวหน้าเท้าด้านหลังมันอะ
การมันขึ้นไหมราคาขึ้นไหม
ไม่เท่าไหร่หรอก
น้อยเหรอ
อยู่ที่ว่ามันมาแล้วมันจะยังไง
ใช่หมายถึงว่ามันแต่มันขึ้นใช่ป่ะ
ก็มันจากลงอ่ะมันก็มีบ้างจากที่มันลงไงเพราะมันลงมาเยอะแล้วนะ
ก็ยังไม่รู้ฟอร์มอยู่ดีอาจจะเน่าก็ได้
ยัง ไม่บวกก็ลบอ่ะงานเนี้ย
อาจจะเน่าก็ได้
เราไม่รู้เลย ยังไม่รู้จริงๆโอ้โหถ้าดีก็แบบมาอีกรอบอ่ะ
ถ้าดีก็ดีไป
ลูปแบบนรกมาเลยอ่ะ
แต่มันก็ไม่น่าคิดจะย้ายทีมนะคน
มันน่ะไม่คิดไปจะย้ายหรอกแต่เจ้าของทีมเขาธุรกิจกันหมดแล้ว ใช่ไหม กูให้มึงลดความอ้วนให้อะไรมึงไม่เอาเลยอ่ะไอ้เหี้ยอ้วนเอาอ้วนเอาก็ มันก็เป็นข้ออ้างด้วยแหละมันไม่เกี่ยวหรอก
ไม่เกี่ยวหรอก
มันเป็นข้ออ้างทางธุรกิจเขา
แต่ผมว่ามันมองว่ามันอยากได้แชมป์เร็วๆอ่ะจะเอาเลยอ่ะ
เขาก็ต้องวัดไง
ปีที่แล้วมันเฉียดแล้วไง
ไม่แล้วฤดูกาลหน้ามันแม็กแบบ500 ล้านอ่ะ
สัญญาเต็ม
มันเต็มแบบ มันก็วัดแล้วไงไอ้เหี้ยเงินที่เสียไปจะคุ้มจะต้องแชมป์อ่ะ
แล้วมันได้สัญญาเดิมๆป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
มาเลเกอร์
ไม่ได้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 
เปลี่ยนเหรอ โอ้แต่นักกีฬาไม่มีสิทธิ์เลือกนี่หว่าถ้าอย่างนั้น
เป็นในสัญญาที่อันนี้ไว้แต่ว่าทีมมาออกมาก่อนเนี่ยไม่ได้นะ ไม่ได้
แสดงว่ามันต้องเขียนไว้แล้วดิว่าจะทำอะไรก็ได้
ใช่เขาเขียนรายละเอียดพี่ก็ไม่ลึกอะนะแต่ว่าก็ต้องมีรายละเอียดแต่ว่ามันไม่ได้แน่ๆมันก็ไม่ยอมเสีย500
ไม่กล้าทำหรอก
ล้านอะ
แต่มันแม็กแล้วมันไม่ได้
ใช่มันไม่ยอมเสียดิถ้ามันเอาไว้มันเสียดิแล้วไม่รู้ว่ามึง
แล้วจะเจ็บบ่อยด้วย
จะแชมป์หรือเปล่า
เจ็บบ่อยด้วย รอเวมบี้ย้ายทีมด้วยป่ะ
โอ้โห ไอ้แต่ฟอกไปอยู่ด้วยแล้วก็ได้อยู่นะ
เดี๋ยวย้าย
เสียดายแบบฟอกเนาะเล่นดีๆเฮียงงเลยอะไอ้เฮีย
แล้วมันหายแล้วมันอยู่ๆมันก็เงียบไปได้ไงไม่รู้
อะไรวะฟอกก็แบกที่หายเลยนะ
แล้วทีมมันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะ
ก็ใช่ไง เฮ้ย
ยิง
เอ้ย
อันนี้แจ็คลาวีนะ
ไปไอ้
ตาม
ตามพี่ดีโรซาไปแล้ว ตามไปแล้วตาม
เฮียกูสาหนีมามึงตามกูไปอีก
แล้วไอ้เหี้ยโลกมันกลมอ่ะ สังคมมันเหลี่ยมไอ้เหี้ย
จริง
เหลี่ยมไปเหลี่ยมมาจนโลกมันกลมอ่ะ เหลี่ยมไปเหลี่ยมมาจนโลกมันกลมอ่ะมาเจออีกอ่ะ
ไม่ออกไม่ออก ไม่ออกไม่ออก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต่อไปต่อไปเร็ว
ไม่เป็นไรกรรมการคนเดียวให้อภัย เอาลูกสำคัญพอลูกออกไม่ออกไม่เป็นไรบุกใหม่ได้ ให้อภัยให้อภัยตามันโค้งไม่ได้ เนี่ยถ้าออกอะนับให้เลย โอ้มือเอง โอ้มือเอง
วิ่งเท่อยู่
เขากำลังเล่นกันเลยมือนี่ไม่ได้นะ
ไอ้ดีมาไม่เล่นอ่ะ
ไอ้ดีมันไม่รู้ว่าไอ้อาร์มจะมาถ้าไอ้อาร์มถ้ามันรู้ไอ้อาร์มไม่มามันเอาแล้ว ถ้ามันรู้ไอ้อาร์มไม่มาเอาชุดคนละชุดมาแล้ว
จริงเล่นก็ได้
ถ้าไอ้อาร์มอยู่ก็เล่นได้หมั่นไส้ก็สอกจามไปเลยปาก
แม่มันชอบมึงอยู่ทีมเดียวกันด้วยเลยสอกไม่ได้
อ๋อเหรอ
ที่อ่านเรียกเข้าทีมจะสอกก็สอกไม่ได้
อ๋อเรียกเข้าทีม เรียกเข้าทีม
อยากสอกนะแต่ว่าไอ้อ่านไม่เรียกเข้าทีมอีกแล้ว
เอ้ย
มันเป็นไรอ่ะ
กระดูกแตกเห็นว่านะ
โดนอะไรมา
มันมาเล่นบาสหลายวันติดกันมาช่วงนั้นแหละ
ไม่ใช่แล้วไม่ได้ไปเหยียบไม่ได้อะไรเลย
ไม่รู้มันต้องโดนแต่ไม่รู้ว่าโดนอะไรไม่ได้ถามลึก
เฮ้ยช่วงนี้ได้ยาวเลยไอ้อามกระดูกแตก
ไอหมอบอกไอ ก็พี่บอกไปแล้วเฮ้ย
มาได้ ยาวๆ
ไม่ต้องมาชุดนี้มาชุดเล่นบาสเลย
มาได้ยาวๆเข้าใจอยู่
แฟดผมอยู่แค่นี้ผมก็เปลี่ยนแล้ว
ปั่นยี่หว่าไอ้เหี้ยปั่นให้เด็กตีกันไอ้เหี้ย
คนไม่มา
ไม่มายังปั่นนะ
มีในใจแล้ว
ต้องมี
ถ้าปกติมาแป๊บเดียวมันเดินกลับไปแล้วเนี่ยวันนี้ไอ้อาร์มไม่อยู่มันเลยนั่งดู
ไอ้อาร์มไม่อยู่มันเลยนั่งนานไง ถ้าไอ้อาร์มอยู่
โอ้พวกพี่ต้องมีในใจ
ไม่ถ้าไอ้อาร์มอยู่ไม่ใช่มันจะมานั่งนะไม่มาเลยนะ
เดินทักแล้วไปแล้ว
มีอะไรในใจหรือเปล่า
มึงก็มีเฮียแม่ปกติมึงไม่นั่งอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ไหม มันต้องมีดิ
ปกติเดินทักวันดีแล้วก็ไปละขึ้นกลับห้องละ
ก็เห็นเหลี่ยมกันแล้วไง
อ๋อเหลี่ยมไม่มาเนี่ย
เหลี่ยมไม่มาเหลี่ยมไม่มาเขาไม่รู้
พรุ่งนี้กูว่าใส่รองเท้ามาเล่นแน่เลยวะ พรุ่งนี้มาวอร์มแม่นะ5 โมงไปตัดชุดอยู่เดี๋ยว5 โมงเย็น
รู้
เดินก่อนพี่เดินก่อน
มารอมาพี่ผมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว5 โมง
สนามรอ
5 โมงสู่หนาวแล้ว
ถูสนามก็ได้ยืดเส้นได้บอมนะเฮ้ย ตัวนี้มันเอาวะ เอ้ยเอาเหี้ยอะไรเนี่ย อะไรวะ โดนอีกมั้ยเนี่ยโอ้ อะไรของเขาวะ ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ แต่บามันลื่นนะ
โอ้ เหี้ยนัดหล่อนแล้วสติหลุดเลยเหี้ยดิ เฮ้ย นี่ หมิ่นไม่ได้เว้ย สองลูกเลยนะ 6 แต้มเวลาคนเดียว
ตั้งแต่ภายในก็คือไม่ได้เล่น